ทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่ารูปแบบบัตรที่ใช้เลือกตั้งในบ้านเรามีอยู่ 3 ประเภทด้วยกันนะคะก็คือ 1. บัตรมาตรฐานแบบแบ่งเขตเลือกตั้งซึ่งรูปแบบก็คือบัตรที่มีเฉพาะหมายเลขหรือเบอร์ผู้สมัครหรือที่ภาษาชาวบ้านเขาเรียกกันว่าบัตรโหลจะไม่มีรายชื่อผู้สมัครนะคะซึ่งทุกการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งในบ้านเราใช้บัตรแบบนี้มาโดยตลอดค่ะ2ก็คือบัตรมาตรฐานแบบบัญชีรายชื่อรูปแบบก็คือบัตรที่มีหมายเลขผู้สมัครหรือเบอร์มีสัญลักษณ์หรือเครื่องหมายของพรรคและมีชื่อพรรคในบัตรเลือกตั้งเริ่มใช้บัตรเลือกตั้งรูปแบบนี้ตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี 2540 เช่นเดียวกันก็คือทุกการเลือกตั้งเนี่ยจะใช้บัตรเลือกตั้งนี้มาโดยตลอดนะคะและ 3 ค่ะบัตรเลือกตั้งแบบเฉพาะซึ่งเกิดขึ้นแล้วก็ใช้ในการเลือกตั้งปี 2562 เท่านั้นเพื่อรองรับระบบการเลือกตั้งแบบคะแนนไม่ตกน้ำหรือที่ตามกฎหมายที่ระบุว่าทุกคะแนนมีความหมายบัตรเลือกตั้งรูปแบบนี้จึงผสมกันระหว่างบัตรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งกับแบบบัญชีรายชื่ออยู่ในบัตรใบเดียวกันในบัตรจึงมีหมายเลขผู้สมัครสัญลักษณ์หรือเครื่องหมายพรรคและมีชื่อพรรคแต่ก็ไม่มีชื่อของผู้สมัครแบบแบ่งเขตเลือกตั้งในบัตรนะคะ
มีการชี้แจงจากทางกกต.นะคะนายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.โพสต์ Facebook ถึงสาระสำคัญค่ะโดยเป็นการชี้แจงว่าการเลือกตั้งปี 2566 นี้สสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งและสสแบบบัญชีรายชื่อใช้บัตรมาตรฐานแบบแบ่งเขตเลือกตั้งเหมือนการเลือกตั้งทุกครั้งที่ผ่านมาโดยบัตรโหลที่อยู่ในกระแสวิพากษ์วิจารณ์นั้นเลขาธิการกกต.ยืนยันนะคะว่าจัดทำบัตรตามรัฐธรรมนูญและที่กฎหมายกำหนดรูปแบบการเลือกตั้ง ข้อดีของบัตรก็คือมีความชัดเจนแตกต่างจากบัตรแบบบัญชีรายชื่อทั้งสีจะแตกต่างกันองค์ประกอบภายในบัตรก็จะต่างกันด้วยทำให้ประชาชนสังเกตเห็นได้ชัดไม่สับสนเพราะบัตรประเภทหนึ่งหมายถึงบัตรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งมีเพียงหมายเลขไม่มีตัวหนังสือและสัญลักษณ์ใดต่างจากบัตรอีกประเภทหนึ่งค่ะก็คือบัตรแบบบัญชีรายชื่อจะมีครบทั้ง3อย่างเป็นการป้องกันบัตรเสียด้วยและอีกหนึ่งเหตุผลนะคะก็คือประหยัดงบประมาณที่ต้องใช้เป็นจำนวนมากเพราะบัตรมาตรฐานพิมพ์พร้อมกันในครั้งเดียวจะมีการพิมพ์ทั้ง 400 ครั้งถ้าเกิดว่าแยกกันพิมพ์เนี่ยนะคะตามจำนวนเขตเลือกตั้งเมื่อปริมาณการพิมพ์ต่อครั้งมีจำนวนน้อยก็จะทำให้ค่าพิมพ์แต่ละครั้งใช้เงินจำนวนมากขึ้นและก็ยังสะดวกกับการบริหารจัดการไม่ต้องใช้เวลามากในการทำงานธุรการด้วย งานธุรการที่ว่านะคะก็อย่างเรื่องของการส่งให้ตรงกับเขตกรณีเป็นแบบเฉพาะถ้าส่งผิดเขตก็จะใช้แทนกันไม่ได้หรืออย่างการพิมพ์บัตรสำรองในแต่ละเขตก็ต้องมีการสำรองครบตามจำนวนเขตเพราะใช้แทนกันไม่ได้อีกทำให้สามารถนำเวลาที่เหลือเรื่องของงานธุรการไปทำงานอย่างอื่นให้เกิดประโยชน์คุ้มค่ามากกว่าอีกด้วยค่ะ